น
ดูดีเว้ย
เออไม่ห่วงหรอก กูเล่นเกมรถถังมาบ่อย มา ไม่ต้องกลัวอยู่กูอะ
มึงดูข้างหน้าไว้เดี๋ยวกูหันรถให้
เออเออกูดูอยู่
ข้างหลัง
ไหน
reload
เห็นแล้ว reload ชึกชักชึกชึกตัน
กูเจอแล้ว
ไหนอะ อยู่ไหนเออไหนอะ
กูมาทั้งชีวิต
เออ
กูคืนมันอะหันมาดิ
ไหน
ได้เสียงแอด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 อยู่
ไหน
นี่ไง
กูเจอแล้ว ใช่ตัวนี้ไหมที่มึงเจอตั้งแต่เด็กอะทั้งชีวิตอะ
เดี๋ยวกูดูให้
โอเค โอเค
มึงตั้งใจฟังกูดีนะ
อ่าฮะ
ไอ้บ้าแต่มันโง่เดินมาโดนนี่มึงไม่
โอเค เออกูไม่ผิด กูไม่ผิด
ดูนี่
เออ